สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวยุ้ยดั้มซิ่งนะคะ <laughs> สิมาแอบถ่ายลุงสมชายจ้ะ ลุงสมชายกับบอบบี้ตันใหม่ท่านแล้วอยู่ ในกำไรจักบาทละโว้ย ฝนตกก็บ่หยุดแม่ ฝนตกก็บ่เศร้าบ่นี่
โอ้ยตายบ่มีฝนตก
โอ้ยฟ้าห้องเป็นตาย้านคือหยังนี่
โอ้ยฟ้าฮ้องบ่ได้ตัด ฟ้าบ่ได้ตัดฝนตกอ่ะ
<laughs> ไม้ยังหลายอยู่ตัวบ่วี
หลายที่ยังคืนนั่นป้าเอาไม้มองไปเขาปิดเป็นบ่ล่ะทีนี้ เขาก็หยุดกัน
เขาหยุดวันแม่ตัวบ่แม่นบ่
ฮะ
เขาหยุดวันแม่ตัว
เออ หยุดบอกกัน
มันเป็นหยังล่ะมันบ่อยากขี่บ่เดี๋ยวนี้
มันบ่อยากอันนั้น
ใช้อีกคันหนึ่งล่ะบัดนี้
อันหนึ่งก็ถอดไปอันไถเพิ่นเขาก็เลย
ถอดเข้าถอดออกอยู่
จอหรือเรียนบอกว่าว่าหนึ่งจอได้ก็ถูก
โอ้อันนั้นเทิงนั่น
มันแล้วไหน
เจ้าบ่ทันแล้วอยู่
บ่แล้ว
หนูว่าจงไว้เฮ็ดหยังคือบ่ปลูกให้แล้ว
จงไว้จังไหนบ่ทันได้จอฮอดหลุม หลุมก็บ่ทันได้จอแป๊บก็บ่ทันได้ว่าง
จะเอาไปอีกสองเที่ยวบ่นี่บ่วีคือจังมาจอดสองคัน
ไปไว้ซื่อๆมื้ออื่นเขาจะเปิด
อ๋อร้านใจบ้านซ้ำเซานี่
บ่เอาไปใส่เลี้ยง
โอ้
เอาไปไว้ มันเขาปิดกันอันนี้ล่ะแล้วโทรถามเขามารับหนูอยู่ตรงนี้
โอ้
เลยสิใส่ไว้
สิใส่ไว้มื้ออื่นจังไปตอนเช้า
ตาที่ไปเที่ยว
มันนั่นอยากให้ซื้อไม้ให้
ตัวใหม่ก็บ่อยากลุยย่านมันหัก
โอ้ย
เพราะว่ามันมีตัวนั้นแล้ว ตัวใหม่ก็ลุยหลายก็หัก
โอ้ยไป
โอ้ให้ทายแน่จอดเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
ฮะ
สิมาจอดคุยเฮ็ดหยังล่ะเดี๋ยวนี้โอ้ย
อยากเซลฟี่วะ
สิทายแน่นี่
ถ่ายได้ไหน
กลับมา
โอ้สิเอาลง YouTube แล้วเนาะ
ยูทูบ
โอ้เฮ็ดแต่โดนแล้วบ่มีเวลาลง
นี่หยังก็บอกบักสิงขับรถจกถ่าย
โอ้ยลุง
ฮะ
อันเพิ่นขึ้นแมคโครหนูขี่รถดำคันจอดท้ายเพิ่นก็ว่าหนูได้เที่ยวน้อยกว่าหมู่
หนูเอาหยังรถหยังมาอีกคือจังรถขาวๆมาส่งอีก
รถขาวขาว
เออรถรถขาวบางเที่ยงเที่ยงนี่ล่ะเห็นแกอีหยังมาอยู่ในกลางป่ายาง
จักแหละ โอ๊ย บ่แม่นรถเขามาเกี่ยวข้าวโพดบ่
สงสัยเกี่ยวของไผ
นั่นเด้ทางลุ่มนั่นของไผบ่บ่รู้จัก
มียังไง
โอ้
โอ้โทษที่เด้อย่างคนไหนลงเลยครับ
เห็นรถขาวๆมาจอดอยู่ป่า
โอ๊ย เขาว่าข้าวโพดสิมีราคาเด้อ ฟ้าวปลูกเด้อ
ฟ้าวที่ยังมาเทสมันฟ้าวแล้วจะฟ้าวปลูกโพดไผ่เดือนนี่
เปล่าที่นี่เฮ็ดเปล่าเต็งได้แต่ใหม่
โอ๊ย หนูว่าบ่มีบ่อนปลูกนำเขาตาเสียดาย
ตาที่ล่ะ
ตัดมองหันที่ละหนู
โอ๊ย ยางกำลังสิออก เว้า <laughs> อั่น
ที่เด้แม่ป่าทุเรียนมึงนี่ปลูกแม่นไป
เพิ่นว่า อั่น ไอ้เบียร์เพิ่นว่า อั่น ปีหน้า อั่น สิให้พ่อไปเฮ็ดเรื่องตัดไว้ว่าซั้น อู้ ตัดอยู่บ่ไอ้เบียร์ อั่นเสียดายเว้ย
ตัดขางหนึงที่ขางมันอันน่ะ
บ่ป้าวีมันก็พอได้ใช้อยู่นะ
แม่นอยู่
ถ้าว่างวดรถเบิดจั่งซี้นะ มันก็ หั้ว ก็พอใช้อยู่
แม่นอยู่งวดรถ
ยางพอได้กินอยู่เลยแต่บ่พอได้
แม่น
ของป้าน่ะถ้าบ่ใกล้ของเพิ่นน่ะป้าบ่ออกซ้ำ
บ่ว่าได้มันเฒ่าแล้ว
ได้เทื่อละสี่ร้อยโลเด้อ
เอาออกเถาะป้าวี บ่ค่าได้เงินล้านคือเขา เขายังเฮ็ดได้ เป็นหยังเราสิเฮ็ดบ่ได้
มันค่าของ
อีก
ได้
เพิ่นซื่อใดของป้ายังอาทิตย์ละสี่ร้อยสี่ร้อย
คำหนึ่งบ่ โอ้ยพอได้เฮ็ดปากขีบใหม่ขึ้นมาแล้ว
พู้น โอ้ย หนูยังบ่ทันฮอดอยู่หนูได้สาม
เท่บ่แล้ว
สี่ร้อยอยู่ใดอาทิตย์หนึ่งสี่ร้อย
ร้อย
ฮะ
โลอยู่ใด
โอ้ย สี่ร้อยได้หลายเดะป้าวีพวกหนูได้สามร้อย
เอาใกล้เต็ม
สองร้อยกว่า
นั่นเลยกำเลยล่ะก็เลย
บ่ทันมีกองเด้อ
จะพูดเต็มรถมึงมาทำเต็มบ่ฮะ
บ่เต็ม
บ้าอยู่ปวดดิ
แต่ของเจ้ายังบ่เต็มขนาดเบิ่งนี่ออกไปหันยังบ่เต็มเห็นบ่
<laughs>
แพงมาแตะบักหลายหนึ่ง
โอ้ย จะกองนี่น้อยกองหนึ่งนี่เจ็ดเป็ด
น้อยกองซ้ายมีแต่กองใหญ่ๆบ่เต็มเลย
โอ้ยคือเดียวกองนี้เนี่ยโอ้ยปากขีบพักไงวะด้านใหม่ด้านปากขีบพักเลยอาบ่ขึ้นนี่
มันบ่แม่น
เบิดแรงแล้วบัดนี้
ปากขีบอาได้ค้างเดียว
เอาป้าวีเด็กน้อยจากทางใดอะมาน่ะ
ฮะ
เอาเด็กน้อยมาแต่ทางใดล่ะมาฝึกงานนี่
โอ้ยเด็กน้อยเด็กที่ลามันมันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาโลกมันเป็นไงเมื่อคืนนี่ว่ามันเป็นอยู่เฮือนมาทำประมาณทุ่มหนึ่งล่ะยากโกยโกยมา
<laughs> เอา
ว่าว่าจะเป็นอยู่น้ำยา
ลูกไผ
ลูกอันน้องชายบักมันตายอ้ายมันกับบักหนึ่งอันนี้เห็นบ่อยู่น้ำยามันนั่น
โอ้
เออบักดีนั่นดีที่มันตาย
โอ้ เอาคือย่างมาบัดนี้
เอาย่างมาจังได๋ย่างมาเพิ่นก็มาเพิ่นมากับบักโตบ่เมื่อวานนี่ป้าก็บ่เห็นดอกค่ำๆเออบัดนี้ก็ฮอดแต่ไปฮอดแต่มาบัดนี้ไปเล่นน้ำร้อนเนาะ
โอ้ คณะเพิ่นเด้ วัยเพิ่นกำลังดื้อเนาะ
อันพี่กายนี่ไปอยู่นำแม่ก็ย้ายกลับคืนบัดนี้กลับมาอ้ายเอามาเล่นก็บ่อยากเมือก็ย้ายกลับมาคืน
<laughs>
ว่าไปอยู่นำแม่ก็บ่ไป ปีนั้นป้าไปหาเพิ่นก็บ่อยากมาก็เลยได้อยู่หัน
โอ้บัดทีนี้ก็บ่อยากไปบัดนี้
อันนี้ อันนี้เพิ่นก็มา
<laughs>
เที่ยวไปเอา ไปเอามาบัดนี้ฮอดเวลาสิเรียนก็บ่อยากเมือ
โอ้แนมเห็น ป่าทุเรียนลุงตองแล้วเนาะบัดนี้
เออ ย้านแต่ลมหั้นล่ะมันโต
น้อแม่นอยู่เด้ปะวี
โต เห็นต้นทุเรียน
น้อ
เห็นเขาว่าป่าที่นั่นอยู่ป่าปางน่ะ
อืม
เห็นของป่าเห็นว่ามันล่มอยู่น่ะ
โอ้
นี่น่ะป่าปางมันโค่นเนาะมันก็หมุน ของอัน ของยายของแม่อันนั้น มันก็หมุนป่าปางตัวมันโตเนาะของป่ามันบ่มันหักที่แรกหักสามสี่กระต้นอันเหลือขาก่อน
โอ้
มันบ่หักมันฟูขึ้น
อืมอืม ไปค่ะ เดี๋ยวจบคลิปนะคะ ต่อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ่แม่นล่ม